ที่ทำทำเลย
คัว
เอาเอาคั่วแล้ว
นานาถึงใครกี่ชอบกูกี่คนกูไม่ให้กิน
โอ
แล้วพวกแม่กิน้เรา
กินกันเลย
ใครชอบไม่กินกูให้กินแต่คนที่ไม่ชอบเอาจ้ะ
เอา
เนี่ยกูนากันจัง
เร็วเร็ว
เราเรากินกันไม่ได้
เออก็กินกันเลย
มึงชอบไหมอ่ะ
มาเราไม่ได้เชื่อ
เด็กมวยกินสองเม็ด
ได้
หัวหัวครกเลย
เออ
โอ้ยเรื่อยวะ เรื่อยมาผลโชว์เรื่องเมียกินแล้ว
เอา
เออ
นักจ้าปนั้น
กี่ชอบแล้วก็เอาไอ้คนเล็กสองเล็กก็พอ
แล้วกินกันไม่ได้เลยเพื่อสองแลดเรา
กูเอาทำน้ำเอาไปชิมน้ำจุบกันเอา
ไอ้ยา
โอ้นัก
ร้อยเราที่น้ำจุบมัน
ตึงเละเทียนนักเนียนนั่นแหละคลอกไปไหนนี่เละ
ถึงไก่ถึง
เอาเลยกูหนาล่ะ
นั่นนี่
เอาถึง
เอาหนาล่ะ เออ
เอาถึงไก่ไปหามาเราถึงกัน
ไอ้ เออ
หาเอง
โอ้ยร้อย
อะไรแล้วมึงอ่ะสั่งเราเดี๋ยวกูให้กินดัก
ได้
ให้กินดักแปดเล็ด
ได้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 
เดี๋ยวคั่วกูกันเลย
ได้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 
ย่างชูนะ
ได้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 นักเลยเอา อันนี้กัน
หัวครกลงนู้เล็ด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  ไล่ ดุนก็ไปดุนดุนดุน เดี๋ยวเดี๋ยว มึงต้องคอยคอยชี้ก่อนแล้วมาชี้นั่นเราคอยคอยดุนกันไปเลย
ได้
ไม่ชี้ก็ดุนไม่ได้อะบ้านะ
เอ้ย เดี๋ยวนะ ก็ตังถืออยู่นี่นะ มันก็อยากการ
วิธีพกครับทางเรา ไม่จะ ต้องใช้เจี๊ยก อืม เจ็บมันทำแบบนี้แต่มึงต้องเอาเจี๊ยกมาพูดกันเลย บอกเหมือนเราจับ จับไปได้เร็ววะ
ด็อกเตอร์
จับด็อกเตอร์เก่ง นักคิดเอา
นักที่
ทาได้แล้วทาได้แล้วโอเค ทาพอนทาชั่วได้ทำกันได้ไหมนี่ รุ่นกันได้ เล็ดยังไม่นั่นที่ยางไม่ออกซี่กันยางไม่ออก เขาเขาต้องคอย คอยคั่วเวลายางออกตอนแรก
อันนี้ครับ
วันละใส่ เอาไปซัด ใส่เตรียมซัด
นั่นน่ะซี่เอง
เออ
นั่นซี่เอง
มันเอาไปไปกันเลยจ้าให้ผู้เสียงนั้น
ไม่ไม่ได้เลยเสื้อตรงนี้
ดุนก็ไป <laughs> มึงจำหน้า เออจำหน้ายิ้มเย็นจำใจด้วย
หล่นได้ไหม
มึงกูไม่อยากกินมึงกี่จ้อ จ้อมาว่าเบื่อน ไว้กินแหละเดียวบ่
ที่ไอ้วันนี่มันถูกไป
ตามนะ
เจ็บ
เอาได้ดึงยางไม่ออกถึงหูดู
รัดในทันเดี๋ยวไม่หมดอ่ะ มันไม่ออกมันก็ไม่ติดแต่มันออกมันก็ติดเองมันอะไรข้างในเอง
ว่าคลอกอย่าร่วงเป็นผมเป็นพวงอย่าร่วงว่าคลอก น้องเออ
กลัวไม่ใช่กลัวเลยกลัวมกเลย เออเออ ใช่ใช่อะไรมึงเอาใช่มาที่มาก่อนอืม
แล้วไอ้รองจะปาดเหรอ
ปาด
ไม่ไม่เถอะ พามานี่
ว่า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 เดี๋ยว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 ป้าวันนี้ก่อนใช่เอา จากวัด อย่าเอออย่าป้าได้เลยเดี๋ยวมันไม้มัน โอ้โอ้บอกบอกไอ้เลย น้อยหลอกใจมึงจับใส่เรื่องนี่จับใส่เหล็กล็อก กูแหลมวัดตัวดี
ว่าเราที่ใช้ทำถูกปล่อยไหลกันเจ้าโอ้ย
ลองแล้ว
จับถือไว้
เออแต่ว่าได้ความจริง
ได้แล้ว อ่าทีนี้ ต่อจากนี้
ที่ว่าได้นะ ที่ว่าโอเคนะ
tôi tôi tôi
อ่ะอ่ะอิดกับต้อยอันนี้
อ่าเห็นไหม
อ่านี่นี่นี่เลยอย่าช่วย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 
นี่นี่นี่
แล้วก็ไปเลยเด็ก
อ่าช่วยอ่าเลย
ใช่มันกินเนี่ยมันกิน
ฟินมันฟิน มันต้อยแล้วรีบได้ไปลอยกล้วยเหรอ
มันนานแล้วมันเยี่ยมไม่ได้เดี๋ยวย้อนได้ก็คือ คือเป็นกิน กินเนอะ
อ่าเกือบไม้ไป
ตามอะไรกันเล็กล็อกไหมบวกล็อก
อ่านี่ทุกคืน
น้อยเอาไปจังหูเดียวเชื่อ
มันตอดมากเกิน
มันมันนั่นแหละ มันคุณไม่แต่หืม
อืมไทยวะ
มันกิน
มันฟิน หมวกหลอกอย่าลวงอย่าลวงหมวกหลอก
เป็นผมเป็นพวง